ตัดตอน <laughs> ไอ้กูขำว่ะไอ้ปายเปิดเริ่มเปิดพูดพูดเริ่มคลิปดิ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วอย่าเพิ่งเดิน
ไอ้ปายไม่งโคตรแบบ
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี้ใจเย็น
เดี๋ยวกูพูดก็ได้มั้ง
ใจเย็นนะไอ้
เริ่มสวัสดีครับทุกคน ยินวันนี้เราจะมาเล่นเก โลบูด แล้ว ไอ้คิวน่ะเอ้ย แม่งก็แบบยังไงอ่ะมันป๊อตมันเป็นเจ้าของช่องแต่มันไม่ยอมพูดเปิดคลิปเองทุกคนเข้าใจไหมครับ ถ้าเกิดกูเงียบ ก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะไอฟิวอ่ะมันพูดมันพูดมากแต่มันไม่ยอมแบบ พูดในคลิปอ่ะมันป๊อตอ่ะมันเป็นอะไรของมันไม่รู้อย่าให้กูตั้งแต่ เดี๋ยวติดเหลือง ใช่ไหมคะเด็กหญิงปาย ปาย อีเหี้ยเอ้ยเอ้ย อีปายอยู่ปะเนี่ย
กูอยู่หนี กูอยู่หนี
มึงดูทำตัวดิแม่งอื้อหือเอาไปฟิวเข้าเลยไป
Speedrun ง่ายๆเลยเพราะเราชินแล้ว
เออโอเค สรุปแม่งอย่าอย่าลืมเหมือนตอนนั้นนะแม่งแบบเล่นจบแล้วแล้วบอกว่าเอ้ยแอนกูลืมอัดว่ะ
อย่าบอกดี อะใครอันนี้อันนี้แบบห้ามพูดแบบ เรื่องเรื่องในอดีตของเรา
ซี ยู เอ็ม ซียูเอ็ม
ให้พูดแบบเหมือนเรากำลังเล่นอยู่
หยาบ ว้าว ไม่เคยเล่นเลยเย้ รหัสรองไม่เคยเล่นเลยรหัสหลักไม่เคยเล่นเลย สนุกจริงๆโอ้น่ากลัวจังว้าวว้าว โหด น่ากลัว แต่ละคนมันข้าง เก๊ข้างหลุด แต่คลิปดิ
ไหนบอกไม่เคยเล่นไง
เออเอาไม่เราไม่เคยเล่นเลิกกดผิด
โอ้ย
ไม่ทันแล้วมั้งเราก็
มันก็มีเอมันมีสคริปต์อยู่แล้วก็ทุกคนต้องเปิดสคริปต์อยู่มาแล้วเออเออเมื่อกี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
เราไม่ ใช่ใช่ ไม่เคยเล่นเลย คือยังไม่ได้เตรียมกันสักรอบนึงเลย ไอฟิวกด skip ดิอยู่หลัง
ใช่ครับใช่
กดแล้ว
ใครยังไม่กด
กดแล้ว
ตาย
กดแล้วค่ะ
ฮะแล้วทำไมมันไม่
ฟิว
ขวาล่างอ่ะ
skip เร็ว
โอเคโอเคอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกัน
ล่างนะฟิว กูจะตี ตีตูดด้วย ไม่ไม่นะมากเลยเดี๋ยวเปลี่ยน skin ได้ปะเนี่ยเปลี่ยน skin ไม่ได้ด้วย นี่เล่นรหัสรองนี่หว่าไม่เป็นไรหรอก ไปหาผีกัน
รีบไปจังครับรอผมด้วยครับ
กูก็บอกว่า speedrun ไง
รอผมหน่อยครับ อ้า เนี่ย
นี่คือเหยื่อของฉันแกเพิ่งจะได้เมื่อกี้คราวนี้แกห้ามยุ่งกับฉันฉันเริ่มหิวแล้วสิ
ขำไม่
ไอ้ปั้นอัดอยู่
ไม่เป็นไรหรอก แค่ทำไม่เป็นไรหรอก
สันหัวเป็นหมาเลยอะตัวอะไรอะ
แปลเลยขอโทษกูขอโทษ ขอโทษนะครับทุกคนไอฟิวเป็นเกย์อ่ะมันเกย์เกินไปขอโทษ ขอโทษทั้งจักรวาลเลย นี่เล่นตัวฉันทั้งเกย์ทั้งระเบิด โอ้ย skibidi skibidi คลิปดิวะใครมันจะไปแปลฉากนี้วะ เฮ้ย skip เฮ้ย ใครยังไม่ skip เอาเงียบใส่
ผมกดแล้ว
เออ
มามามา อันนี้ด่านนี้ต้องทำยังไงอ่ะเราไม่รู้เลยอ่ะ
เออไม่เคยเล่นเลยอ่ะอุ้ยเจอหัวใจด้วย
เราเจอหัวใจอ่ะเมื่อกี้เอ้ยอะไรใครมีหัวใจอ่ะ
เออใครมีหัวใจ
เราลองว่าเอ้ยมันวางบนแท่นได้ด้วย
อุ้ย
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเออเราเจอหัวใจด้วยอ่ะ
อันนี้คือทางอะไรอ่ะ วายน่ากลัวจังเลยเรากลัวมากเลยอ่ะ วายน่ากลัวมากเลย นะ
เกมผีเลโก้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใช่น่ากลัวจังเลย
ไม่ได้ไม่ได้จะด่า Roblox นะแต่ผีเลโก้มันก็งั้นๆแหละ
แล้วอยู่ไหนล่ะอีกอันนึง
ทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่ไงเราเจอแล้วทุกคน
ทุกคนน่ากลัวมาก
ใช่
ใครบอก
วางเลยเก่งมาก
ใครบอกไม่อุ้ยเราหมุนเราต้องหมุนด้วยว้า
ใช่เราต้องหมุนด้วยนะทุกคน
ว มึงหยุดทำตัว Family Friendly ดิ อันนี้ช่องอะไร
ไม่ได้ดิปั้นอันนี้อันนี้เราอัดอยู่นะ
แรงกี้บ็อกเหรอ แรงกี้บ็อก
อันนั้นคือแท่นอะไรอ่ะลองไปเหยียบซิทุกคน
เฮ้ย หุบปากไอฟิว เดี๋ยวกูด่า
อุ้ยอะไรอ่ะ
คลิปแม่งติดเหลืองกูไม่สน
ว้าว
วายทุกคนเราไม่รู้เลยเราไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนเราไม่รู้จริงๆนะ ได้เลย
ตู่มึงกี่อันแล้ว
ป้านออกกล้องเลยเหรอไม่ดีนะพัน
เออพูดอย่างเงี้ยเอากล้องไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวโดนดราม่าลงแฮชแท็ก เอ่อช่อง จี พี เอฟ เอ็กซ์ ที เอช ด่า